นี้ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งซึ่งก็สอดรับเหมือนกันซึ่งอาจารย์ก็ฟังมาแล้วเป็นธรรมะที่ละเอียดละออพรุ่งนี้เราก็ใครว่างถ้าอยากจะมาไม่ต้องลงทะเบียนแล้วมาได้เลยสำหรับวันพรุ่งนี้นะใครจะมาก็มาเลยแต่ใครที่ ว่างแค่วันนี้ก็ไม่เป็นไรไว้โอกาสหน้าส่วนคนที่มาอยู่2 วันอยู่แล้วก็ได้รับไปเต็มๆสำหรับวันนี้กับพรุ่งนี้ก็อาจารย์ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้นะขอให้มีความสุขความเจริญที่สิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยในการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียร ละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาความสุขไว้ให้ดียิ่งขึ้นไปใครมีความทุกข์อยู่ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ด้วยดีตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาใจสุจริตของตนในที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ เดี๋ยวอย่างนี้นะ อาจารย์จะแจกยาแก้ไอ ของอะไรยี่ห้ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ชาญโอสถชาญโอสถ ยี่ห้อชาญโอสถเป็นยาแก้ไอมะขามป้อมเอ็นท็อปเขาสนับสนุนมาเนาะ ก็เขาจะเอามาแจกให้
อาจารย์ให้แถวเดียวหรือสอง
แถวเดียวเอาอย่างนั้นสองแถวก็ได้แต่สองแถวจะเร็วแล้วก็อนุโมทนากับต้นหนึ่ง ทางนี้มาทำอะไร
สวัสดีนะครับ
เราต้องเข้าแถวนะ
สวัสดีทุกคนเลยนะ
แถวเข้าแถว
ตอนนี้
ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องออกซ้ายขวา
เราอยู่กันที่หมอเสงนะฮะประเทศไทย นะ หมอเสงสำนักงานใหญ่นะฮะตอนนี้ เอามาหลบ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 เอ็มอย่าลืมกล้องมือถือ ไลฟ์สด ตอนนี้นะฮะทุกคนก็รอนะ รอรับของจากอาจารย์นะครับนี่เพียบเลยนี่ <laughs> มาหลายลังเลยนะฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ ไม่ได้ติดไมค์ให้พระอาจารย์นะฮะ
ผมให้อาจารย์
ก็อยู่ฟังกันแห้งๆเป็นไปก่อนนะเดี๋ยวไปลงย้อนหลังให้นะฮะ เดี๋ยวรอฟังย้อนหลังได้นะวันนี้แบบทำออกมาละเอียดดีธรรมะออกมาละเอียดดีมากเลยนะฮะของพระอาจารย์ต้นนะครับ และนี่คือแถว
แถว
This is a แถว
อยู่แถวไหนเนี่ยสมมติแถวนี้กับแถวนี้นะ
แถวเพียบเลยแถวยาวมาก
รับแล้วเดินออกข้างตัวเองออกไปเลยเดินออกฝั่งแถวตัวเองออกไปเลยแถวขวา
พอแล้วเมื่อย
แถวซ้ายออกซ้ายแล้วเดินออกหรือใครจะถ่ายรูปยกไปนั่งตรงอาสนะรอ
น้องแหลม
ครับ
อย่าลืมของนะที่พี่เอามาให้อ่ะ
อ๋ออยู่บนรถแล้ว
ฝากให้อาจารย์แล้วก็พี่หมี
ครับ พี่มีด้วยครับขอบคุณคุณมากครับพี่
ยินดีค่ะต้องเอาไปทอดกินปลาทูอร่อยมาก
อ๋อสาธุได้เลยอ่ะ
ตื่นตั้งแต่ตี 3แล้วไปซื้อของ
โอ้โหขอบพระคุณมากครับ
กินกับน้ำพริกอร่อย
เดี๋ยว แซบ แซบแน่กินกับน้ำพริก คนมาประมาณ 2,000 กว่านะฮะวันนี้ สวัสดีแย่แหลมไปไหนต่อกลับบ้านสิจ๊ะ กลับบ้านสิจ๊ะหลาน ครับ ครับได้ครับไหนเอ่ยอ๋อ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับอ๋อได้ครับพี่
มาทางนี้หาอาจารย์
อ๋อ
กดหน่อยนะ
อ๋อโอเคโอเคต้องกดไหนกดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แป๊บนึงนะฮะ หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะชีวิตคอมพลีทแล้ว
ครับ อนุโมทนาด้วยครับพี่ครับ แอนแหลมอยากกินปลาทูปลาทูใคร ปลาทูใครอะปลาทูพี่เขาไงที่เอามาให้ ขออนุโมทนา สาธุบุญด้วยกับผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านด้วยนะฮะสาธุ
แม่ขอคุยกับหนูหน่อย
ครับ
พอดีแม่เป็นคนที่พิมพ์เข้าไปบอกเพราะว่าคุยกับคุณปั้นจันไว้
ครับ
เรื่องที่อยากให้อาจารย์เชิญคุณปั้นมาด้วยเพราะคุณปั้นใช่
อ๋อรายการคนตื่นคุยครับครับ
เพราะว่าคุณปั้นเขาบอกว่าเมื่อวานนะคุยว่าได้อ่านหนังสือที่พระอาจารย์ให้ไปหรือยังนางก็เลยบอกว่าอ่านนิดเดียวพี่ก็เลยบอกว่าสนใจจะไปขึ้น
อืมอืมอืม อืม
สนทนาธรรมกับอาจารย์ไหมเพราะว่าเธอเป็นเด็กรุ่นใหม่แม่ก็เลยอยากจะให้หนูไปคุยกับว่าพวกนักศึกษาที่จบใหม่ในการใช้ชีวิตเป็นยังไงเพราะมันอยู่กึ่งกลางของหนูพอดี
สนทนา อืมอืมอืม อืมครับ
ปั้นก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดอาจารย์เชิญก็น่าจะอยากไปอยู่นะแต่อาจารย์ยังไม่เชิญมาแต่เดี๋ยวเมื่อวานพิมพ์เข้าไปปุ๊บอาจารย์เลยอ่าน
อืม ยัง นี่เออเออเออครับ
รบกวนน้องแหลม
ได้
ตามเรื่องให้หน่อย
ครับใช่ใช่
ก็เลยบอก
มีลงไอ้นี่ไว้อยู่เดี๋ยวจะโทรไปนัดกับพี่ปันจันให้เขาแบบ confirm งาน
ขอบคุณมากเลยเพราะว่าเมื่อเช้าแม่ก็ confirm ไปหาพระอาจารย์ว่า
เดี๋ยวพี่หมี อ๋อดีเลยถ้าพี่ปันจันมาได้อืม
บอกว่า ให้อาจารย์บอกอาจารย์ไว้แล้วนะถ้าเกิดว่าแอดมินหมีหรือว่าคนแหลม
อืมอืมอืมติดต่อไป
ทักมาหาหนูหนูรับด้วยอย่างเงี้ยขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ได้ครับขอบคุณมากเลยครับพี่อ๋อได้ครับ
แอดแหลมสวัสดี
สวัสดีครับ ตรงนี้นะหนึ่งสองสาม ครับขอบคุณครับ ครับ ครับพี่ อะไรเอ่ยอันเนี้ยเหรอโอ้ยผมยังหยิบให้ไม่ได้อาจารย์ยังไม่อนุญาตเลยไม่งั้นเดี๋ยวผมอทินนาทานาขโมย อะไรครับ เดี๋ยว
รออาจารย์ก่อนเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ครับ
ก่อด้วยก่อด้วย รูปแบบพี่แหลมเยอะเลย ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับพี่อนุโมทนาด้วยนะครับวันนี้ สาธุ
แก
อ๋อ
เป็นไงเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับผม ระวังระวังสะดุดนะครับพี่ ขอบพระคุณมากครับอนุโมทนาด้วยนะสาธุอันนี้ครับ
นึกว่าจำผมไม่ได้ ขอบคุณครับ
พระอาจารย์ต้นอยู่วัดอะไรคะลอง search Google ดูฮะ
อ๋อไม่มา
อาจารย์มีเมตตามากฟังธรรมแล้วยังมีของแจกแถมฟรีอีกทุกอย่างก็ญาติธรรมเขาก็เอามาเนาะเขาก็แบบเอามาแจกในงานของอาจารย์จะได้กุศลเยอะๆนะฮะก็อนุโมทนากับผู้ที่นำของมาแจกด้วยนะยาแก้ไอนะฮะ ดูแถวให้ดูแถว โน่นแถวอยู่โน่นโน่นยาวไปตั้งแต่ตรงโน้นตรงโน้นนะตรงโน้น แล้วก็เลื่อนมาเลื่อนมาแถวกลางแถวซ้ายแถวขวานะฮะยาวไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ทางโน้นโน่นโน่นยาวไปเรื่อยๆแถวนี่จบตรงนี้ จบตรงนี้นะฮะแถว โดยประมาณดูแอดมินดูความขยันขันแข็งของเหล่าแอดมินของเรานี่ เบื้องหลังเห็นเบื้องหลังบอ นะต้องขอบคุณนะฮะขอบคุณ กำลังของแอดมินทุกๆคนด้วยนะงานนี้จัดขึ้นไม่ได้นะถ้าไม่ได้แอดมินทุกคนนะฮะ ใครจะเป็นคนจัดอาสนะใครจะเป็นคนจัดเก้าอี้ใครจะเป็นคนจัดต้นไม้ต่างๆนะฮะ ต้องขอบคุณแอดมินทุกๆคนแล้วก็จิตอาสาทุกๆคนด้วยนะครับผม แล้วก็ที่เขาแจกกันอยู่นี่คือยาแก้ไอนะฮะเขา เป็นของบริษัท something ไหนดูซิขอนะฮะ นี่คือเป็นของบริษัท Ncof Ncof นะฮะ N ที่แปลว่าอะไรเนี่ย N ที่แปลว่าหยุดใช่ไหม N ที่แปลว่าจุดจบเหรอ E อ๋อ N ตัว N N ตัว N อะตัว N N Norway อะ <laughs> N อะไรวะตัว N นั่นแหละแล้วก็ Cough นะฮะ N Cough ต้องขอบคุณ กัลยาณมิตร N Cough ด้วยนะฮะ